เย้ อีกที่หนึ่ง
ถึงแล้วถึงแล้ว อลังการไหม
อลังการม
อลังการมาก
ตั้งแต่ว่านั่งรถมาเราก็จะเห็นว่ามันโดดเด่นมากเลยนะคะอันนี้ก็คือป้อมปราการที่เขาเรียกว่าอัคราฟอร์ดนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังอีกที่หนึ่งของในเมืองอัครา
าก เออ เออเลิศ อืม ได้
แล้วก็องค์การยูเนสโกเนี่ยก็แต่งตั้งให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย
ซึ่งวันนี้ที่เรามากันอ่ะคนเยอะมากเพราะมันเป็นวันอาทิตย์
สร้าง วันอาทิตย์
วันหยุดพอดี
เออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแนะนำแบบว่ามาก็เป็นมาวันธรรมดาก็น่าจะแบบน้อยกว่านี้หน่อย
ใช่อันนี้
เออ
ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องมาที่ในเมืองอัครานะคะมันไม่ใช่เป็นป้อมอย่างเดียวคือเขาให้ปกปักรักษาเมืองอัครานั่นแหละแต่ก็จะเป็นที่ประทับของราชวงศ์ต่างๆเป็นวังประมาณอย่างนั้นแล้วก็ที่สำคัญนะลูกของกษัตริย์
ก็คือเป็นวัง อ๋อ
ชื่อว่าชาชาฮานตัวเองจะสร้างทัชมาฮาลอีกอันนึงคู่กับสีขาวก็คือเป็นสีดำ
สีดำ
แล้วปรากฏว่าลูกเขาเนี่ยบอกว่า อย่าสร้างเลย
เปลืองงบ
มันจะเปลืองงบแล้วประชาชนก็
จะไม่พอใจ
ค่อนข้างจะไม่พอใจทีนี้ก็เลยจับพ่อตัวเองมาขังไว้ที่นี่หลังจากขังไว้ประมาณ8
เออ อืม
ปีก็เลยสิ้นพระชนที่นี่เลย
อ
อ๋
ื
เหมือน
ม
อโห
ตอมใจนิดนึง
แสดงว่าเป็นสถานที่ที่ มีความเชื่อมโยงกับทัชมาฮาลแล้วก็มีความ
ใช่
ใช่
สำคัญมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าสามารถมองเห็นทัชมาฮาลได้
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าเนาะเป็นยังไง
ไปไปไปค่ะไป
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ สวยมาก
มาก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 
อย่างน้อยก็น่าได้ชื่นชมนะว่าพวกเราคนรุ่นหลังก็ได้มีโอกาสมา
ได้
ใช
เห็น
่
ก็ไม่แปลกใจว่าได้รับมรดกโลกได้ยังไง
ไป ได้ก็ต้องให้
จริงเธอถ้ามาอาคราแนะนำป้อมนี้เลยนะเธอจะรู้จักคำว่าอลังการเป็นยังไงของจริงเลยอะที่เนี้ย
คือ ในกล้องอ่ะมันไม่ใหญ่เท่าตาเนื้อที่เห็นน่ะเออมันตาเนื้อที่มันเห็นมันคือใหญ่มากโอเค
เออ มันอะไรอลังการกว่า
มาเข้าไปดูข้างในดีกว่าอยากเห็นละ
ปะ
ยังไง
เห็นปะข้างใน
โอ้โหด้านในยิ่งอลังการ
เขาสร้างด้วยหินทรายสีแดง
แดง
ไม่เคยเห็นหินทรายสีนี้มาก่อนเลยอะในชีวิตเห็นแต่แบบสีชมพูเกือบชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะมีอีกที่คือที่อิตาลี
ไม่มีตังไป
จบก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปพร้อมทัวร์
เออ
เอ อเราไปแบบ
มีหมด
Best International เขาพาไปได้ทั่วโลกนะ
ให้เบส เอ่ ทัวร์โลกนะคะ
แต่มาแค่นี้ก็อึ้งแล้ว
แต่แม่ยิ้มแห้งเลยนะ
ว่าไม่อยากชวนไป
เนี่ยเขาสร้างถึง3ยุคสมัยกษัตริย์นะ
อ๋อ
มันอลังการเพราะว่าข้างในมันก็เป็นพระราชวังด้วยไงสถาปัตยกรรมของอินเดียมันเป็น
ใช่
เนอะ
เอกลักษณ์ในแบบฉบับเนาะ
สวยจริง
อืม
โอ้เรามองเห็นอันนี้ด้วยอ่ะทัชมาฮาลอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นที่คุมขังชาชาฮานก็คือพ่อของกษัตริย์นั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกเนี่ยวันสุดท้ายของที่ท่านสิ้นพระชนม์น่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะนั่งมองทัชมาฮาลจนวินาทีสุดท้ายมันเหมือนแล้วก็สิ้นลมไปเลย
ค่ะ ก็น่าจะแบบว่าเหมือนแบบตรอมใจเนาะ
ตอมใจประมาณนั้นนะ
เออก็คงตรอม
8 ปีที่อยู่ที่นี่
เนอะแล้วก็นั่งดูทัชมาฮาลหลุมศพเมีย
อืม
มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเพราะว่าตัวเองอ่ะสร้างทัชมาฮาลไว้สำหรับ
ตัวเองแล้วเศร้าเนอะ
อืม
ไว้ศพของแฟนตัวเองอะอนุสรณ์สถานของความรัก
อืม
นี่ก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบ
ใช่
ถือว่าเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่หนึ่งใน่ป้อมอัคราฟอร์ต
ใช
It's the miracle, the miracle ชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกันกับเส้นทางมหัศจรรย์